สวัสดีกันด้วยนะวันนี้กับ mrmind gamer Tv นะ วันนี้จะมารีวิว เกม LINE Play นะ ไม่ได้รีวิวรีวิวตัวเราเองนี่ตัวนะ มิซูเมะคุง add แดนได้เลย แล้วก็ กดใจให้ด้วยนะครับ ชื่อบอลนั่นอันนี้ไม่สนไม่ต้องสนใจนะก็แค่เป็น คือตัวผู้ชายไม่ต้องตั้งชื่อผู้ชายนะ ก็ไม่มีอะไรหรอก อ่าไปดูที่ตู้เสื้อผ้ากันตู้เสื้อผ้าสักครู่มันช้าโอเค ของก็จะเป็นอย่างนี้ละกัน อ่าเริ่มจากทรงผมทรงผมก็จะมีประมาณนี้ มีแก้มอ่ะแก้มอ่ะแล้วก็จะมีทรงผมแรกคือทรงผมนี้ แล้วก็แนะนำก็ได้นะ อันนี้ก็ใช้ได้นะทรงผมนี้ อันนี้เป็นของผู้หญิงนะ ก็สามารถแต่งสวยดี อ่ะอันนี้แนะนำให้เริ่มต้นตั้งแต่แรกถ้าจะซื้อนะ อันนี้คือเรามี อันนี้เป็นทรงผมเราเอง โอเค แล้วชุดอันนี้ก็จะเป็นชุดที่สุ่มได้จากอลิสตาเซียงอันนี้เป็นของเกาหลีอะไรสักอย่าง จำไม่ได้แล้วของอะไร อันนี้เป็นจำไม่ได้เหมือนกัน ทุกอย่างจำไม่ได้ อันนี้สุ่มจาก อะไรวะ อะไรนะ อะไรนะบิงโกอ่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดของ ฮาฮาฮาโคคิชิคาล กาซามะ อ่ะ อันนี้จะเป็นเราอยากได้ผมเราไม่ได้ เราก็ได้แค่ชุด อันนี้เราจำไม่ได้ อันนี้เป็นคนเมามั้ง ใช่ปะวะเออ น่าจะใช่ อันนี้จะเป็นชุดกระต่ายตั้งสามอันสุ่มมาจาก นั่นแหละ <laughs> อะไรวะ Magic Box เออ มันไม่ใช่เออจูบ็อกเออ อันนี้ก็เป็นชุดนักเรียน นี่เป็นชุดโอปป้า อือโอปป้า เราได้อันนี้ของใครไม่รู้ อันนี้กิโมโนนะ เราไม่ได้ใส่หรอก อ่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนเสื้อ เสื้อเรามีแค่นี้ก็เป็นเสื้อลาย เสื้อฟ้า เสื้อเทา เสื้อนี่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  เราใส่แต่เสื้อนี้นะ อ่าแล้วอันนี้ก็จะเป็นกางเกงก็จะเป็นกางเกงขาสั้น กางเกงดำ กางเกงเทา กางเกงหลากหลายแนวอ่ะ แล้วก็จะใช้กางเกงนี้ แล้วก็จะมีเป็นรองเท้าแตะปกติ อ่า แล้วก็เป็นรองเท้าผ้าใบ รองเท้าอีแตะ แล้วก็รองเท้าว่ายน้ำเราใช้รองเท้านี้นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นของโคตรเยอะสักครู่ อันนี้จะเป็นอะไรวะ ที่ห้อยคอ อันนี้เป็นของ super rare เป็นของยันเดเรสนะ อันนี้เป็นแว่น ซึ่งเราไม่ใช้หรอก อันนี้เป็น super rare เหมือนกันเป็นของบาว อันนี้จะเป็น อะไรวะ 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 อะไรวะจำไม่ได้ ใครรู้ก็บอกที เพราะตอนนี้นึกไม่ออก อันนี้จะเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าไง อะไรนะออร่า เออ แต่เราไม่เอา เพราะมันไม่ขยับเว้ย ของเรา super rare แต่ขยับไม่ผ่าปะเออใช่ อันนี้เป็นหมากฝรั่งนะ อันนี้จะเป็นไม้กระทากายสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นประแจ อันนี้เป็น ไม้เบสบอลผสมโซ่ อืม อันนี้จะเป็นกระเป๋านะ อ่า อันนี้จะเป็น กุหลาบที่ของเป็นของไอ้นั่นอะอะไรวะ เออเนี่ยอันนี้เป็นเพื่อนส่งมาให้นะ เป็นของ super rare ซึ่งแม่งห้าพันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมแม่งขยับได้ถึงห้าพันโอเค อันนี้เป็นผ้าปิดปาก แล้วก็ผ้าปิดปากรูปหมี แล้วก็จะเป็น ไอ้เนี่ย หมวก เออ ก็ทำให้ทรงผมดูดีขึ้น อันนี้เป็นเอาไว้แบบ เอาไว้ประกวดเข้าใจว่าประกวดอะประกวดประกวดประกวดโอเค อันนี้จะเป็นหมี ซึ่งเราไม่อยากกดเพราะแม่ง อ่า อันนี้เป็นหมวกของเด็กอนุบาลอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้หมานอนอยู่ข้างบน อ่ะ เราจะลองแต่งชุดนี้ดูแล้วกัน อ่ะ อืม ประมาณนี้ อ่ะ เอาประแจออกก่อน โอเค อ่า ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วอะไรอย่างงี้ เราแค่นี้แหละ อ่า แล้วเราก็จะมารีวิวบ้านอีกบ้าน กี่นาทีแล้ววะ เอ่อ โอเค ก็มารีวิวบ้านนะ เข้าบ้านก่อน บ้านเราเป็นปราสาทได้ยังไง อันนี้ก็ เข้ามาคงจะตกใจนิดนึงคือมีพาย มีแพนเค้กนะ อันนี้จะเป็นของพวก Food Monster อันนี้เป็นรถเอาไว้นั่ง อันนี้ไว้นอน เราไว้ตรงนี้แหละ ต้นไม้ไว้รดน้ำต้นไม้ได้ อันนี้จะเป็นอะไรไม่รู้อะวางไว้ อันนี้เป็นของ อืมนางเงือกละมั้ง อันนี้จะเป็นเอาไว้นั่งกิน กินขนมปังแล้วก็ไดอารี่ไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ไม่รู้นั่งสองคนได้ปะวะ เดี๋ยวดูก่อนไม่ได้นะ อันนี้จะเป็นที่นอน เอาไว้นอน อ่ะ ก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าที่นอนไว้ตอน อันนี้ก็จะเป็นเตียงอีกเตียงนึง เป็นของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมีคนมาบ้านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แพนเค้กกินไม่ได้ แต่อันนี้กินได้แล้วแต่หิว โอเคนะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ใครอยาก add ก็ add นี่ด้วยนะ มิซุเมะคุง อย่าลืมกดใจด้วยล่ะ บ๊ายบาย ขอคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยล่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.